นะครับ อีสปอร์ตนะครับขอแรงกำลัง เชียร์ให้พี่บ่าวด้วยครับนะตื่นเต้นแล้วครับนะเพราะว่ากลัวมันจะกลัวอะไรครับกลัวเซิร์ฟมันจะหลุดครับผมนะครับนะ ตอนนี้ครับว่าทีมของแก๊ง DUBAI ลงมันที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะในค่ำคืนนี้ครับผมนะ ระหว่างนะครับ พี่บ่าวอยู่โซนแดงนะสีแดงนะครับผมนะ เรามันรู้ว่านะครับว่านะครับเราจะพร้อมแค่ไหนครับผมนะจังหวะนี้ครับผมนะเดี๋ยวดูครับไฮไลท์งานนี้ครับปิดรอบ2แล้วอ่ะพี่บ่าวนะครับนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันยังไงครับเวลายังไม่เริ่มครับผมนะยังไงเอ่ยหรือว่าจะบวกได้เลยครับใส่กันเลยครับนะตอนนี้ใส่กันแล้วครับผมนะตอนนี้กูไม่มีอาวุธนะครับนะไอ้เชี่ยกูก็ดูก่อนไอ้เชี่ยนะครับ จังหวะนี้จังหวะไหนแดงได้ไปเลย2แดงไปเลย2ว่าไงครับหมัดเหรออาวุธเหรอปืนเหรอยังไงครับผมนะ ไอ้จะตายแล้วครับ พี่บ่าวไม่ถนัดครับผมนะไล่ก่อนไอ้เชี่ยจี้ก่อนจังหวะนี้ว่าไงนะครับไล่ไปนะครับ อีสปอร์ตเหรอนะครับจัดไปนะครับ คาตานะวิ่งใส่ครับพี่บ่าวโดนลุมแล้วจังหวะนี้โดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว สามารถปั๊มยาได้ครับผมนะตอนนี้นะครับดูพี่บ่าวสีแดงครับ4แล้วครับผมนะครับตอนนี้ไฟแล้ว4ครับ ในซีซั่นแรกครับผมนะจากปั๊มยาว่าไงครับสีน้ำเงินว่าไงนะครับปั๊มยาครับนะเลือดต่ำกว่า70ปั๊มยานะครับผมนะ เฮ้ยปั๊มยาก่อนครับวิ่งก่อนครับจังหวะนี้สีแดงของ DUBAI ปาไป6แล้วครับนะส่วนสีน้ำเงินปาไป2ครับผมนะจังหวะนี้เก็บคนว่าไงเก็บยอดนะครับ เก็บยอดว่าไง อย่าให้ตายครับผม DUBAI บอกว่าอย่าให้เสียครับตายแตกไป1ครับ DUBAI ครับตอนนี้เสียเงินไล่กูดูสูงและของ DUBAI น่าจะไม่ไหวครับผมนะเลือดไป10ว่าไงวิ่งก่อนนะครับ เฮ้ยเชี่ยเหลือหมัดแล้วนะ7แล้วครับ ตอนนี้ว่าไงอย่าให้เสียครับผมแต้มเหลือกี่แต้มไม่รู้จังหวะนี้เอาแต้มก่อน8แล้วนะครับ จังหวะนี้ว่าไงอย่าให้เหนื่อยอย่าให้เหนื่อยเป็นของเวลาครับผมนะ แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่าคาตานะว่าไงไถว่าไงปั๊มยาก่อนครับปั๊มยาได้ครับใจเวลาตอนนี้ปาไป9แล้วผมนะ เอาจะอยู่จะไป เอาวิ่งมาวิ่งหาส้นตีนที่อะไรจังหวะนี้ ขี่ไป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 จังหวะตายครับแตกครับไฮไลท์ครับสุดนี้ครับผมโอ้โห แม่เก็บไปแบบเน้นๆครับผมจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เก็บไปแน่นๆครับนะจังหวะนี้ไม่รู้ครับ โอ้ขี่ก่อนนะครับจังหวะนี้ขี่แล้วครับแตกหรือเปล่าวิ่งครับผมวิ่งตายครับนะ แต่ก็ซ้ำครับซ้ำจังหวะนี้ว่าไงซ้ำปั๊มยาครับไม่เหลือจังหวะนี้ปั๊มไม่เหลือนะครับกูโดนไฟฟ้าช็อตครับผมนะโดนไฟฟ้าช็อตนะกระโดดไม่ได้ครับผมปั๊มยาขี่หรือเปล่าจะอยู่จะไปรอดไม่รอดครับจังหวะนี้ครับผมนะ DUBAI บาร์12แต่ว่าเกมมันยังไม่จบ ไม่จบครับนะยังเกิดขึ้นครับอยู่ในวงครับผมเราต้องอยู่ในวงอย่างเดียวนะครับห้ามออกนอกวงครับจังหวะนี้นะครับ แบบโอ้โหแบบทุลักทุเลมากเลยจังหวะนี้ครับผม แต่ว่าของดูไบปาไป14แล้วครับแม่ตายหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับผมนับแต้มเอาชนะหรือว่าเอาไม่เอาชนะครับผมนะ ไม้กอล์ฟนี่มันคิดนะครับผมนะแต่จังหวะนี้มึงว่าไงครับ เอาไปแล้วใส่ไปแล้ววิ่งครับตอนนี้สีน้ำเงินวิ่งครับส่วนดูไบวิ่งยิกตามแบบโอ้โหไล่เกเกียมากเลยครับนะรายการนี้เป็นรายการแรกครับผมนะ แล้วก็ว่าได้ผมบอกเลยว่าดูไบแบบไม่เคยยอมใครครับผมนะ บอกเลยว่าจัดทีมมาครั้งแรกก็เปิดหัวได้แบบไอ้นี่ครับเดินเอ๋อครับผมนะถ้าทำคลิปพี่บ่าวแบบ คิดไงว่าไงครับตีครับแต่โอ้แตกไปครับแม่รู้ว่าแล้วไงครับผมโอ้โหสุดมากเลยครับนะแก๊งนี้เป็นแก๊งที่แบบโอ้โห นะครับเสียเงินว่าไงครับเสียเงินไม่เอาอยู่ครับตอนนี้ปาไป19แล้วนะครับนะส่วนสีแดงนี่บอกน่าจะไม่ไหวครับเวลายังเดินไม่จบง่ายครับผมเวลาจบตอนไหนก็นะครับปิดเกมตอนนั้นครับนะ เพราะว่ารายการนี้คืนนี้มีแค่4ทีมครับผมนะปั๊มตายแยกอีกแล้วครับผมโอ้โหแก็บไปเยอะเหลือเกินครับค่ำคืนนี้ครับผม คืนนี้ห่างแต้มนี่ห่างกันเยอะมากเลยครับนะตอนนี้21-10เลยนะครับนะ ดูไบแบบ ส่วนพี่บักโอ้โหขี้อีกแล้วครับอีกตัวหนึ่งจะไปเลือดหรือไม่ปั๊มยาไม่ทันตายครับโอ้โหแตกอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ดูไบเอาเรื่อง23-10แล้วครับนะ ใครจะอยู่ใครจะไปครับนะและอีสปอร์ตครั้งนี้ครับผม ว่าไง เฮ้ยตีแตกไม่ได้ครับของดูไบแตกไปเลยหนึ่งครับ เราจะสู้ไม่ได้นี่หมัดเหรอมีดเหรอนะครับ แต่ของพี่บ่าวเลือดยังไม่ลดที่จังหวะนี้ครับผม ไล่ตีครับจังหวะนี้ก็นะครับ24-12ครับขี้หรือเปล่าว่าไงต้องขี้หรือเปล่านะครับ รัวไปรัวไปจังหวะนี้ไปแตกหรือเปล่าหรือไม่แตกครับผมนะ พิงไปไหนนะครับนี่นะครับ เขาอาจจะปั๊มยาครับผมปั๊มยาแต่พี่บ่าว เฮ้ยแต่ว่าไม้หายไปไหนเนี่ยนะครับวันไหนมาจะหายครับผมนะปั๊มยาก่อนนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะใช้โอ้โหนำแบบเฉียดขาดครับผมนะครับ นะครับแมตช์ที่2มาเริ่มขึ้นเลยครับสู้หน่อยครับพวกน้องๆครับสู้หน่อยครับนะครับดูไบไม่เคยยอนแอร์ใครครับผมนะ ครับ ดูไบแบบเอาแบบรีเลือดก่อนครับผมจังหวะนี้ในโซนแดงว่าไงครับผมของดูไบวิ่งใส่ก่อนเลยครับจังหวะนี้ครับเอาไปแล้ว1แมตช์ครับผมนะดูไบกินนิ่มแล้ว1แมตช์ไม่อย่าไปกลัวอย่าไปหย่องครับผมนะ ดูไบไม่เคยกลัวใครครับผมนะจังหวะที่ใส่อย่างเดียวครับผมแมตช์แรกครับแมตช์แรกคือดูไบแบบเอาแบบชนะแบบห่างเหินแล้วครับนะแบบชิลๆมากครับ นะครับดูไบเก็บแต้มอย่างไวมากเลยครับอันนี้ไม่ใช่ยอเข้าแก๊งเองนะครับแต่ต้องดูการเล่นจริงๆนะครับผมนะ ว่ามันลำบากขนาดไหนครับผมนะจังหวะนี้มันคิดหรือเปล่าครับนะเก็บดีครับเก็บดีจังหวะนี้ครับผมนะครับปั๊มยาก่อนปั๊มยาแล้ววิ่งครับนะ เราต้องดูตัวถ่วงด้วยครับว่านะครับว่ามันเล่นยังไงครับรายการนี้จังหวะที่ปั๊มยาครับแต่ถ้ามันขี้ครับนะมันขี้เปล่ามันขี้เปล่ามันขี้เปล่า ขี้โชว์หรือเปล่าเก็บหรือเปล่าจะอยู่หรือจะไปครับผมขี้โชว์หรือเปล่านะครับ นะครับ ถ่ายสดๆกันสดๆร้อนๆให้เล่นกันดูเลยครับนะ ตอนนี้ดูไบปาไปถึงแต้มแล้วผมนะอันนี้เราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงผมขี่ไปแล้วครับหนึ่งครับผมตายครับผมว่าไงซ้ำครับไม่ซ้ำไม่ตายครับผมปั๊มยาครับผมปั๊มยาว่าไงครับกระโดดกระโดดว่าไงครับจังหวะนี้ตัวนี้ผมต้องเก็บให้ได้ครับผมนะเพื่อเอาชัยชนะของแก๊งมานะครับนะของทีมมาผมปั๊มยาก่อนครับแตกไปแล้วครับหนึ่งครับผมจังหวะนี้ดูไบเก็บแตกไปแล้วหนึ่งครับผม10คือสกอร์อย่างไวมากเลยครับสกอร์อย่างไวโอ้โหแตกไปแล้วครับผมนะครับไม่ก๊อปนี่คือแบบนะครับ เอามากเลยครับนะแดงเกินแดงเกินครับบอกเลยว่าแดงเกินครับจังหวะนี้ครับผมนะ ส่งกำลังใจเชียร์สีแดงด้วยครับผมนะสีแดงของแก๊งพี่บ่าวเองนะครับผมนะดูไบนะครับต้องเป็นหนึ่งเซิร์ฟหลุดไม่หลุดเซิร์ฟแตกไม่แตกคอยว่ากันจังหวะนี้ครับผมนะแดงเกินแล้วครับแดงเกินแล้วจังหวะนี้ครับผม เรามารอลุ้นตอนสุดท้ายว่านะครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับผมนะ รายการนี้แบบดูไบแบบ ขอแบบเป็นที่หนึ่งหน่อยแล้วกันนะครับรายการนี้ครับนะ จังหวะนี้ว่าไงนะครับจังหวะนี้ว่าไงครับ เรียบร้อยครับผมนะยืนอึ้งไม่ได้จังหวะนี้ยืนอึ้งไม่ได้ครับจังหวะนี้ยืนอึ้งไม่ได้ครับผมนะครับจังหวะนี้ยืนอึ้งไม่ได้ต้องเสืออย่างเดียวผมจังหวะนี้ยืนไม่ได้ครับนะ คือตอนนี้จากสกอร์ครับผมนะดูไบตามไปหนึ่งแต้มครับผมจะเก็บไล่เก็บตัวที่แบบ นะครับเลือดไม่มีก่อนครับเก็บตัวย่อยก่อนครับเก็บตัวย่อยก่อนนะครับนะ เก็บตัวย่อยก่อนไม่รู้เขาจะวิ่งไปไหนนะครับแต่กูขอใส่ไปก่อนครับแตกครับผมโอ้โห แม่งจะวิ่งออกวงออกไม่ได้ครับนะจังหวะนี้ดูไบบอกว่าแบบกูต้องเอาที่หนึ่งให้ได้รายการนี้เป็นรายการแรกครับผมนะแต้มเหิดหายอย่างเดียวครับผมนะ ดูไบจัดไปแล้วหนึ่งแต้มครับผมนะคนอื่นว่าไงนะครับคนนี้เหรอเปลี่ยนคาตานะเหรอชี้ไปแล้วหนึ่งดอกครับผมชี้ด้วยครับสองชี้หรือเปล่าครับสองชี้ครับผมว่าไงแตกหรือเปล่าชี้เป็นสองครับผมนะ ดูไบแบบไล่แบบโอ้โห อยากเอามันเดือดเลยครับบอกเลยแดงเกินจริงๆครับรายการนี้แดงเกินจริงๆครับส่งกำลังใจเชียร์ให้พี่บ่าวได้ผมนะ ไม่รู้เซิร์ฟจะแตกเซิร์ฟจะดับเซิร์ฟแตกหรือเปล่าครับดูครับจังหวะนี้ครับผมโอ้โหไม่แตกครับไปต่อครับผมนะ เซิร์ฟไม่แตกครับ นะครับจังหวะนี้เซิร์ฟแตกก็เปล่านะครับ แบบบอกเลยว่าแบบโอ้โหเซิร์ฟจะดับหรือเซิร์ฟจะไม่ไหวแล้วครับนะจังหวะนี้แบบรายการนี้แบบต้องเอาให้ได้ครับดูไบเกินหรือเปล่าดูไบเกินหรือเปล่านะครับ ยืนช้าไม่ได้ครับผมนะยืนช้าไม่ได้ถ้าจะยืนจะไม่นิ่งๆครับผมบอกเลยบอกล่วงนะครับนะ ไม้ภูมันขี้หัวด้วยนะครับนะรายการนี้ครับนะ ดูไบชนะไป1แต้มนะครับแต่ว่าสกอร์19-23ส่วนสีน้ำเงิน23นี่แบบ ไม่ทราบว่าชื่อแก๊งอะไรครับนะแต่ของดูไบนี่แบบมาเป็นแก๊งครับของดูไบมาเป็นแก๊งครับผมไม่เคยยกย้อนครับรายการนี้ครับนะ ลงอีสปอร์ตทั้งทีต้องลงให้ตึงๆนะครับนะ บอกเลยว่าไม่ตึงนะครับแตกอีกแล้วครับผมดูไบจะ คือแบบสกอร์ที่2แบบดูไบแบบวิ่งตามแบบนี้อีก4แต้มครับ23นะครับ จะยำแล้วครับจะยำแล้วดูไบจะยำแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงดูไบจะยำให้หมดแล้วจังหวะนี้ว่าไงครับผมนะ ดูดิ DUBAI แบบ อะไรครับเนี่ยแบบ สกอร์แบบนะ ของเขายังไม่จบสกอร์แรกเลยครับพี่บ่าวขี้ไป1ตัวครับโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรจะขนาดนั้นครับผม แม่รายการที่บอกเลยว่าแบบ โอ้โหแบบ ตีแบบไม่ยั้งโอ้โหแตกไปแล้วครับเพื่อนก็แตกด้วยตอนนี้มันปาไป27แล้วครับนะแต่ว่าของพี่บ่าวยังนำอยู่ครับเพราะว่าสกอร์มันครับเซตแรกมันพี่บ่าวนำอยู่ครับนะแตกไปแล้วครับขี้อีกแล้ว29ต่อ27ครับผมรายการนี้ว่าไงขี้ไปหรือเปล่าขี้ไปหรือเปล่านะครับ จะวิ่งไปไหนนะครับวิ่งออกนอกวงไม่ได้ครับผมวิ่งออกนอกวงไม่ได้จังหวะนี้นะทอทหารหลังตรงขาหักท้อหักนะครับจังหวะนี้ว่าไง วิ่งออกไปไหนวิ่งออกไปไหนครับผมนะครับ คือDUBAIคือแบบจะ30แบบอ่ะนะครับแมตช์ที่2กำลังเข้ามาอีกแล้วครับนะDUBAIอีก2แต้มก็ขึ้นไป 2-1ครับผมนะแต้มนี้DUBAIบอกว่า กูต้องจัดให้ได้จังหวะนี้ครับแมตช์ที่2แมตช์ที่3นะครับนะ และเป็นคู่แรกด้วยครับนะของDUBAIนะครับในรายการนี้เป็นคู่แรกด้วยครับนะDUBAIไม่เคยกลัวใครครับผมนะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับรายการนี้ครับผมนะ เปิดฉากมาก็นะครับDUBAIขาดอีก2แต้มครับนะจะจบแล้วนะครับนะ คือมันจะเป็นของ นะครับ เล่นดีๆบอกเลยบอกชี้ตายห่าตายโหงนะครับแตกไปแล้วครับผมโอ้โหปั๊มยาว่าไงครับ ปั๊มยาต้องตายครับผมนะ ครับปั๊มยาปั๊มยาปั๊มไปไหนปั๊มไปไหนครับ แตกไปครับ29ครับDUBAIจะขึ้น ที่2แล้วครับนะDUBAIจะขึ้นที่2แล้วครับนะ เรียบร้อย